Slipping over my flows. Yeah. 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 Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a go.
โอ้โห โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Life Car BK ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับเพื่อนๆวันนี้นะจะพาเพื่อนทุกคนไปรีวิวเจ้ารถน่าเป็นห่วงนะครับเป็นรุ่นตัวแรงของเขานะจากรุ่น a5 เนี่ยมาเป็นเจ้า rs ห้า Generation ที่สองนะครับอยู่ภายใต้รหัส บี เก้าจุดห้า นะเป็นตัวที่ Facelift มาแล้วนะเพื่อนๆถือว่าราคาดีที่สุดในบรรดาคู่แข่งเขาทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรถ High Performance ด้วยใช้งานได้จริงทุกวันด้วยหน้าตาไม่โชว์พลังมากไปเนี่ยก็ถ้าเทียบกับคู่แข่งเขานะครับ เอ็ม สี่ ก็มาพร้อมกับค่าตัวที่แพงกว่าอยู่แล้วนะถ้าเราข้ามไปฝั่ง เอ เอ็ม จี นะครับ Mercedes-Benz เนี่ย ซี หกสาม เอส เริ่มต้นประมาณ สิบ ล้านนะเพื่อนๆแต่คันนี้มากับราคาแค่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าราคาที่ย่อมเยาวกว่าเนี่ยการขับขี่หรือว่า performance เขาจะเทียบกันได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆไป เอาละครับเพื่อนๆก่อนจะไปดูเจ้า rs ห้านะครับคลิปนี้ของเราก็มีผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์อีกแล้วครับผมนั่นก็คือ ตึงเซรั่มกัญชงจากแบรนด์ Zense of Life เจ้า Zense of Life เป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่หน้าแพ้ง่ายสุดๆ เหมือนผมกับอาซิมแนน ทั้งเมล็ดกัญชงที่ถูกสกัดมาอย่างพิถีพิถัน ทั้งสารสกัดถั่วเหลือง ทั้งสารไนซินาไมด์ที่ใช้วิตามิน บี สาม แถมยังมีโอเมก้า สาม อีกด้วย รวมๆแล้วนะครับเพื่อนๆ เจ้าเซรั่ม Zense of Life ช่วยลดริ้วรอยนะแถมยังช่วยให้ผิวหน้าเต่งตึงด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะบอกว่าเอ๊ะเจ้าเซรั่มนี้นะครับอาจจะเหมาะกับคนสูงอายุหรือเปล่านะผมกับซิมแนนยังอายุไม่เยอะเลยจะใช้ทำไม ผมบอกเลยนะครับเพื่อนๆว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเจ้าเซรั่มกัญชงนี้ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังเพื่อยับยั้งความเสื่อมของเซลล์ได้ เอาง่ายๆคือชะลอความแก่ลงได้ และอย่างผมนะครับที่ต้องไปถ่ายงานกลางแจ้งรวมถึงไปเล่นกีฬาตีกอล์ฟโดนแดดเผาเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกันเพราะว่าเขานะยังสามารถกันรังสี ยู เอ ยู วี บี จากแสงแดดได้แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะเจ้าเซรั่มนี้ยังช่วยลดสิวลดการอักเสบของสิวเซียนถือว่าตอบโจทย์วัยรุ่นแบบสุดๆไม่เชื่อเพื่อนดูที่ผิวหน้าผมสิครับก็พวกเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเพื่อนๆมันก็ต้องมีรอยสิวรอยคล้ำรอยแดงรอยดำเป็นธรรมดาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทาให้ดูครับผมชึด วิธีใช้ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆหลังล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่หยดเจ้าเซรั่มกัญชงบนผิวหน้า สอง องถึงสาม หยด จากนั้นก็นวดเบาๆให้เซรั่มเนี่ยค่อยๆซึมลงผิวหน้าและผิวคอตื้อดึงเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ก็จะทำให้ผิวหน้าของผมเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นนะและผมบอกเลยนะว่าเจ้าเซรั่มนี้นะซึมง่ายมากๆไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะถูกใจวัยรุ่นมากๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทุกช่องทางทั้ง Facebook IG นะครับหรือว่า Line แอดที่ขึ้นให้ตรงนี้นะและพิเศษสุดๆนะครับเพื่อนๆสำหรับ FC รายการเราเนี่ยจะได้ราคาพิเศษพร้อมกับของแถมพิเศษพิเศษอีกด้วยเลยครับผมเอาล่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ไปลุยกับเจ้า RS ห้า สุดโหดของเรากันครับไป
Shorty loves it, yeah, loves that I'm a go. They don't want it, yeah, they scared of what I know. Told you the budget, yeah, I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know.
และนี่นะครับเพื่อนๆคือเจ้า Audi RS ห้า ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเหมือนกับตัว generation ก่อนหน้านั้นไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันนะเพื่อนๆดูจากด้านหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยเขาดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดไฟหน้าของเขาครับเปลี่ยนรายละเอียดในโคมใหม่ได้ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับเพื่อนๆ grille รังผึ้งก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นเพิ่มความโหดมากขึ้นนะแล้วก็ช่องดูดลม Air Intake ตรงนี้นะเป็นของจริงนะเพื่อนๆช่วยเรื่องของ Aerodynamic มากขึ้นไปอีกแล้วจะว่าไปนะไฟเลี้ยวของคันนี้ก็เท่มากๆด้วยเป็นไฟเลี้ยวแบบปุ๊บแล้วมันวิ่ง มันทำให้รถเขาเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นนะและตรงนี้นะครับตอนแรกผมมองเนี่ยเอ๊ะมันแปลกๆนะเหมือนกับว่าเขาทำไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆแต่ไม่ใช่นะคือเป็นสัญลักษณ์ที่เขาได้มาจากรุ่นพี่ Audi Quattro รุ่นแรกและด้วยความเป็น RS ห้า นะเพื่อนๆเราจะเห็นว่าโลโก้ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำเพื่อเพิ่มความดุนะครับข้างหน้าเนี่ยแปะ RS ห้า ตรงนี้ไว้นะครับเพิ่มความเท่มันทำให้รถเขาเนี่ยดูดุมากขึ้นนะรถคันนี้มากับสีที่ผมชื่นชอบมาก Nardo Grey ยิ่งอยู่ในแดดแบบนี้นะมันทำให้รถเขาดูแบบสุขุมอะมาดูข้างๆกันครับทุกคนเจ้าคันนี้นะเพื่อนๆมากับแม็กยี่สิบสีดำเงานะครับถ้าเป็น Audi สี Nardo Grey ตัดกับสี Gloss Black ทุกอย่างมาดูรับกันหมดนะครับ และเบรกของเขาเนี่ยถ้าเราสั่ง RS ห้า แน่นอนเบรกก็ได้อัปเกรดเป็นรุ่น RS ด้วยจานเบรกเขาใหญ่มากหน้า สามเจ็ดศูนย์ หลัง สามสามศูนย์ กับคาลิปเปอร์แน่นๆ ใหญ่ๆ หก pot แน่นอนแหละครับเพื่อนๆ เราขับรถ performance สูงขนาดนี้นะครับเราก็ต้องมีเบรกใหญ่ๆ เพื่อที่จะหยุดยั้งแรงม้าของเราได้โลโก้เบรกก็ยังเป็น RS ด้านข้างนะเป็น grille รังผึ้งนะไม่ได้ดูดลมอะไรครับแปะไว้สวยๆแล้วก็มีแปะ RS ห้า ใครขับมาข้างแล้วมองฟุ๊บๆเฮ้ย โอ้นี่มัน RS ห้า นะครับทุกคน และถ้าเพื่อนๆดูนะลายด้านข้างของตัวรถเขาเนี่ยมันคมมาก จับปุ๊บโอ้คมกริบ <laughs> และถ้าเพื่อนๆสั่งรุ่น RS เนี่ยก็จะได้กระจกเป็น Matte Silver เท่ๆแบบนี้นะครับ side skirt ด้านข้างเนี่ยยืดออกมาใหญ่มากขึ้นนะเทียบกับตัวก่อน facelift นะครับที่อยู่ตรงนี้นะ พูดถึงด้านหลังเนี่ยถามว่าเอ๊ะ ไอ ห้า กับ RS ห้า มันจะต่างอะไรกับตัวธรรมดามากมายขนาดไหนนะครับนอกจากหน้าตาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฐานล้อหลังเขากว้างขึ้นอีก ยี่สิบสี่ มิลยิ่งฐานล้อหลังกว้างขึ้นเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งเสริมสมรรถนะในการเกาะถนนหรือการเข้าโค้งได้ดีมากขึ้นทำให้ดูเนี่ย Very sexy และนี่นะครับเพื่อนๆด้านท้ายของเจ้า rs ห้า แค่เห็นเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกของความดุเพราะว่าเราจะได้ducktail สีดำแบบนี้เนี่ยโลโก้ก็ยังเป็นรมดำเหมือนเดิมนะเพื่อนๆและไฟท้ายนะครับเขาดีไซน์มาใหม่พร้อมโลโก้ rs ห้า แน่นอนนะครับไม่ได้มีแค่นี้ที่ใหม่นะเจ้านี่ที่จริงมันคือกันชนท้ายนะแต่ว่าเขาออกแบบมาให้ดูคล้ายๆ diffuser นะเป็นลายรังผึ้งนะครับแต่ว่าไม่ได้มีช่องดูดอากาศอะไรนะเพื่อนๆแล้วก็นี่ครับสัญลักษณ์ที่คู่บ้านคู่เมืองตระกูล rs มาอย่างช้านานท่อใหญ่ๆทรงรีๆแบบนี้แทบจะเอาหัวเด็กยัดเข้าไปได้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นท่อแท้ๆเขาไม่ได้ต่อแค่ปลายหลอกๆถ้าเพื่อนๆก้มลงไปดูนะครับก็จะเห็นว่ามันมีเหล็กอยู่ข้างในไม่ใช่ครับมันจะมีวาล์วเปิดปิดท่อนะเพื่อที่เราจะได้ปล่อยเสียงให้มันเร้าใจมากขึ้นเอ๊ะปึ้งเนื้อปึ้ง <laughs> เรามาดูที่เก็บของด้านท้ายนะสมัยก่อนนะครับเราเห็นพวกรถ Audi เนี่ยจะอยู่ในหนังแบบมาเฟียบอสนิดนึงใช่ไหมครับนั่นเป็นเพราะว่ารถของเขาเนี่ยจุของได้เยอะมากๆนะครับจุได้เยอะกว่าคู่แข่งของเขาถึงสองแบรนด์นะเพื่อนๆเท่าที่ผมดูเนี่ยเราก็สามารถยัดคนไปได้ประมาณ สองถึงสาม คนถ้าเพื่อนๆอยากพาเพื่อนเข้าไปเอาเป็นว่าเจ้านี่นะครับมีที่แขวนถุงนะไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งมาของจะได้ไม่เกะกะเลอะเทอะนะมีที่ดึงพับเบาะสัมภาระเวลาที่เราจะใส่ของยาวๆเข้าไปได้นะครับแล้วก็ไปดูข้างในกันครับผม
The window frame, don't know why we keep going round and round in the same place. Can't decide.
ฮึบจ้านี่นะครับเพื่อนๆภายในของเจ้า Audi rs ห้า บรรยากาศของเขาดู racing มากๆ ด้วยการผสมผสานของ Dry Carbon Fiber ตั้งแต่แผงประตูแผงตรงกลาง แล้วก็แผงเกียร์ตรงนี้ผสมกับพวงมาลัยหุ้มหนังกลับ Alcantara นะได้ stitching แดงมีโลโก้ rs เหมือนเราเนี่ยนั่งอยู่ในรถที่มัน performance สูงมากๆ คันหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง Audi ทำได้ดีมากๆนะและเบาะนั่งของเขานะเป็นทรงสปอร์ตที่สวยมากแต่นั่งสบายมากการเดิน stitching ของเขาเนี่ยยังเป็นลาย honeycomb เนี่ยแล้วก็ปั๊มคำว่า rs ตรงนี้นะครับมีเบาะนวดด้วยเพื่อนๆแค่กดตรงนี้ครับตึงโอ้โห คือมันเจ๋งมากเลยนะ แล้วเพื่อนๆดู belt ของเขานะครับ ยังมีรายละเอียด stitching สีแดงอยู่รอบๆแบบนี้ด้วยใส่ใจรายละเอียดมากๆนะ และปุ่ม start ของเขาเนี่ยก็ยังมีวงล้อมรอบสีแดงและหัวเกียร์แป้นเกียร์ก็ยังเป็น rs รวมถึง paddle shift ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมจริงๆทำให้เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยกด มันได้ความรู้สึกหนักแน่นจริงๆครับอลูมิเนียมของเขายังไม่จบรวมถึงแป้นเบรกกับคันเร่งของเขาเนี่ยก็ยังเป็นอลูมิเนียมใน rs ห้า เนี่ย Audi ใส่ใจรายละเอียดมากๆ แล้วรายละเอียดต่างๆ พวกนี้ครับจะทำให้รถของเขาเนี่ยดูมีคุณค่ามากขึ้นและนี่นะครับก็คือ smoking tray นะเอาไว้สำหรับบางประเทศคนที่ชอบสูบบุหรี่ในรถก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้วันนี้นะผมขอเก็บกลับบ้านนะครับขอบคุณครับล้อเล่นนะครับแต่จะว่าไปนะเพื่อนๆภายในของ Audi ในสิ่งที่เปลี่ยนมากที่สุดเลยคือหน้าจอตรงกลาง เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับ มันดูเหมือนแบบว่าเราเอาแท็บเล็ตแปะไว้ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้นะเพราะว่านี่เป็นดีไซน์มาจากโรงงานถึงดีไซน์เขาดูแปลกๆแต่กราฟิกของเขาสวยงามใช้ง่ายลื่นและก็ไม่ lag เลยนะเพื่อนๆ Audi เขาได้เอาปุ่มหมุนๆฟึบฟับฟึบฟับออกไปแล้วให้เหลือแต่ touch screen ตรงนี้ไปเลยนะเยี่ยมครับและหน้าจอ Virtual Cockpit สำหรับคนขับตรงนี้ก็เปลี่ยนกราฟิกใหม่กลายเป็นความเร็วและวัดรอบเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แทนกลายเป็นตัว L ผมรู้นะเพื่อนๆจะบอกว่าเอ้ยเราไม่ชอบอะไม่อยากได้ตัว L ซึ่งตัว L แบบนี้นะผมเล่าก่อนว่าเราจะเห็นในพวกรถแข่ง จี ที สาม นะซึ่งผมเข้าใจครับว่าอาจจะไม่ชอบนะอยากจะได้กลมๆคืนมานะทำไม Audi ทำแบบนี้เอาลูกกลมๆของเราคืนมาไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาก็ยังใส่ใจคนขับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้กลมๆก็ปรับที่หน้าจอ เอ็ม เอ็ม ไอ ได้เหมือนเดิมจาก RS Performance ซึ่งแบบนี้นะครับเปลี่ยนเป็น RS Sport ได้ติ๊งเราก็จะได้วัดรอบกับความเร็วกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ยังเป็นแผนที่ใหญ่ๆกราฟิกสวยๆไม่ lag ทุกอย่างแก้ไขได้นะ everything โอเคและที่สำคัญมากเลยนะ rs5 คันนี้นะครับทำมาเพื่อคนรักความเร็วเพราะว่าเขาเนี่ยมีตัวจับเวลามาให้กับรถคันนี้เลยทุกคนศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่หรือจะวิ่ง quarter mile ที่คลองห้านะแล้วก็ขึ้น Heads Up Display ตรงนี้ด้วยเฮ้ยถูกใจสาวก Audi ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยนะเครื่องเสียงเจ้าคันนี้ต้องบอกว่าประทับใจมากนะครับมากับเครื่องเสียง High End นะครับ Bang and Olufsen นะครับหรือว่า บี แอนด์ โอ ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยเชื่อใจพวกเครื่องเสียงแบรนด์ดีๆแต่ติดรถมาเพราะว่าด้วยขนาดของแอมหรือ power ที่ส่งมาเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต้องบอกจริงนะครับว่าเท่าที่ลองแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบ wireless ผ่านหน้าจอ เอ็ม เอ็ม ไอ ตรงนี้ได้เลยเสียงออกมาเนี่ยถือว่าประทับใจเลยนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆฟังจากวิทยุนะรายละเอียดจะไม่เท่ากับที่เราสตรีมมิ่งเข้ามาผ่านทางบลูทูธแบบนี้นะครับต้องบอกว่ารถเขาดูโหดดูดุขนาดนี้นะแต่มีเบาะนวดกับเครื่องเสียงดีๆเนี่ยครบเครื่องจริงๆโอเคไปดูเบาะหลังกันนะครับก่อนที่จะเพลินไปมากกว่านี้นะและแน่นอนนะเพื่อนๆด้วยความเป็นรถคูเป้ เขาก็จะมีเบาะหลังมาให้เรานั่งนะซึ่งถามว่าแตกต่างจากเจ้า a5 ธรรมดาไหมไม่ต่างเลยครับเพื่อนๆนี่คือ position ที่ผมนั่งขับตอนแรกผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเอาเป็นว่า legroom เนี่ยผมยังเหลืออยู่ประมาณห้าเซน headroom ผมเนี่ยมันถูกับหลังคาเรียบร้อยแล้ววิวมองออกไปเนี่ยมันก็จะแคบๆคือนั่งหลังนะเอาตรงๆเลยถ้าคนตัวเล็กหน่อยไปเที่ยวห้างด้วยกันกับเพื่อนได้ไปร้านอาหารสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะนั่งยาวๆไปต่างจังหวัดเนี่ยผมขอนั่งหน้าดีกว่านะทุกคนนะแต่จะว่าไปนะครับสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยนะคือไอ้ที่นั่งหลังของเขามีที่วางแก้วสี่อันสองอันตรงนี้เนี่ยเปิดแบบเท่ๆแบบนี้นะครับนี่และด้านข้างนี้นะครับยังสามารถวางขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำได้อีกบอกมากๆนะครับสำหรับอาซิมแดนนะครับบอกให้ซื้อกาแฟเนี่ยไม่ซื้อแต่กาแฟนะครับซื้อชานมใช้ไม่หมดเลยนะเพื่อนๆเจ้าตัวนี้นะครับสามารถล็อกได้ด้วยนะไม่หกอย่างแน่นอนและด้านหลังนะครับถ้าเราไว้ของยาวๆซื้อแผ่นเตารีดมาไว้ด้านข้างไม่พอใช่ไหมก็สามารถเนี่ยครับให้สอดเลื่อนฟรืบออกมาถึงตรงนี้ได้หรือว่าจะหยิบของจากหลังรถเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันปึ๊บ โอเคแล้วตรงนี้นะครับก็ยังวางโทรศัพท์แต่ว่า สี่ร้อยห้าสิบ ม้านะเหยียบหรือเบรกทีนึงฟู่ลอยไปข้างหน้าแน่นอนแนะนำไม่ต้องวางจะไว้วางมือนะครับแล้วก็มือคนที่เรารักนั่งข้างๆกุมมือกันไว้เราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เฮ้ยออกเว้ย แล้วเราก็เปิดประตูอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงหัวเบาะนะครับจะมีที่กดให้เลื่อนออกมาสู่โลกแห่งความจริงครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวพบกับละครหัวใจศิลา นี่นะครับคือเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดเก้า ลิตร วี หก Twin Turbo รีดแรงม้าได้ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ หกร้อย นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ Tiptronic แปด speed แต่ผมเชื่อนะเพื่อนๆคิดอะไรอยู่ทำไมคุณไม่ใช้ Dual Clutch สมัยนี้รถอะไรต่างๆในเครือ Audi Volkswagen เองใช้ Dual Clutch กันหมดแล้วเหตุผลที่เขาไม่ใช้เกียร์ Dual Clutch เนี่ยเพราะแรงม้าที่ สี่ร้อย ห้าสิบ ตัวกับแรงบิดที่ หกร้อย นิวตันเมตร เกียร์ Dual Clutch ที่จะยัดไปในตัวถังเท่านี้มันรับไม่ไหว และแน่นอนครับ แรงม้ากับแรงบิดขนาดนี้ส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quattro ที่ฉลาดมาก ๆ และเจ๋งมาก ๆ ของ Audi เลยทำให้เจ้านี้นะครับทำศูนย์ หนึ่งร้อยในประมาณ สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆเห็นเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่า เอ๊ะ คือโดยปกติแล้วรถ performance สูง ๆ เนี่ยเขาจะพยายามเอาเครื่องเนี่ยถอยเข้าไปให้กลางรถที่สุดนะครับ แต่ว่าเจ้า Audi เครื่องของเขาเนี่ยเหมือนวางอยู่ข้างหน้า เป็นเพราะว่าระบบ Quattro ของเขาเนี่ยทำให้เครื่องยนต์ต้องมานั่งบนเพลาขับหน้า ก็อาจจะเกิดอาการ understeer ขึ้นได้นะครับสำหรับคนที่ขับแรงๆจะว่าไปนะครับ ถ้าลองขับดูมันอาจจะ balance กับ diff ข้างหลังก็เป็นได้ ไปลองขับกันครับผม ไป เอาแล้วเพื่อนๆนี่คือการนั่งในเจ้า rs5 นะครับซึ่งผมบอกไปแล้วนะว่าเบาะนั่งของเขาเนี่ยนิ่มแล้วก็กระชับมากและทัศนวิสัยของเขาเนี่ยดีมากเลยครับจะมองกระจกหน้ากระจกข้างกระจกหลังเนี่ยผมไม่รู้สึกอึดอัดเลยสักนิดเดียวซึ่งการขับขี่ของเขานะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะเคยขับรถธรรมดายังไงขับ rs5 ก็ประมาณนั้นเลยนะพวงมาลัย Alcantara แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาที่มือเราเนี่ยมีเหงื่อหรืออะไรเนี่ยมันจะเลอะนะอาจจะต้องพกถุงมือไว้ในรถนะครับเหมือนกับว่านักแข่งรถก็ได้นะเพื่อนพูดถึงการขับขี่ใน rs5 เนี่ยมีอยู่ สาม โหมดด้วยกันโหมดที่ หนึ่ง เป็นโหมด comfort นิ่มนวลสบายๆขับชิลๆนะต่อมานะครับคือโหมด auto ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ enjoy ทั้งความนุ่มและก็ความแรงได้เหยียบมากเหยียบน้อยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยพร้อมที่จะตอบสนองเราได้ตลอดเวลาแน่นอนครับโหมดที่ สาม คือโหมด dynamic โอ้แค่ปรับเป็นโหมดเนี่ยรอบเขาสูงขึ้นทันทีนะเพื่อนเสียงเครื่องเขาจะดังขึ้นในการตอบสนองคันเร่งเนี่ยไวมากขึ้นนะดูผมแค่แตะนิดเดียวดูฮะดูฮะดูฮะ เปลี่ยนเป็นอีก character หนึ่งของรถทันทีนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็เริ่มหนักขึ้นเพราะว่าเวลาเราใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับเราต้องการพวงมาลัยที่มันนิ่งและก็คมขึ้นช่วยให้เราเนี่ย control รถได้อย่างมั่นใจมากขึ้นไปอีกเรื่องของเครื่องยนต์กับเกียร์ของเขาเนี่ยพออยู่ในโหมด dynamic ปุ๊บรอบของเขาจะคาไว้อยู่ประมาณพันปลายถึง สองพัน ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยจะได้พร้อมที่จะรีดแรงม้าขึ้นมาให้เราได้ทันทีตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆดีมากเลยนะฝนเริ่มตกเบาๆนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นความเทพของระบบ Quattro เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะยังสามารถ control รถในพื้นที่ถนนเปียกได้ดีอยู่นะครับพูดถึงระบบขับสี่ Quattro นะเพื่อนๆนอกจากมันฉลาดแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ขับรถขับสี่นะครับ character การขับจะไม่เบื่อรถขับสองเลยเวลาที่เราขับรถขับสองเนี่ยการเปลี่ยนเลนหรือการเข้าโค้งนะมันจะรู้สึกว่าฟรีไปกับถนนแต่เมื่อไหร่ที่ขับสี่เวลาเพื่อนๆเข้าโค้งรถของเขาเนี่ยจะพยายามดึงเราให้ตรงตลอดเวลามันจะไม่ปล่อยให้เราเป็นอิสระท้ายออกนั่นคือ character ของรถขับสี่เกาะถนนมากๆเกาะยิ่งกว่าตีนตุ๊กแกนะครับแต่ถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะครับอันตรายมากๆยังไงก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะทุกคนแล้วมาพูดถึงเสียงเกียร์ของเจ้าคันนี้หน่อยไปครับ โอ้โห มันเป็นรถที่ขับสนุกมากอะแล้วก็อีกหนึ่งโหมดนะครับที่ผมชอบมากๆคือมันจะมีปุ่ม อาร์ เอส ให้ตรงพวงมาลัยนี่เรียกว่าเป็นปุ่มสำหรับ preset ค่าต่างๆ จะมี อาร์ เอส หนึ่ง กับ อาร์ เอส สอง ปรับได้ สาม อย่างก็คือการขับขี่พวงมาลัยนะต้องสปอร์ตอยู่แล้ว แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ก็ดังสุด พอปรับมา อาร์ เอส หนึ่ง ปุ๊บนะครับเขารู้ใจทันที หน้าจอตรงนี้นะจะจับเวลาศูนย์ถึงร้อยไหมพร้อมให้เราจัดการได้ทันที คือต้องบอกว่าพอเวลาเราปรับเป็น อาร์ เอส หนึ่ง นะวัดรอบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ใน Heads Up Display ช่วยให้เราเนี่ย shift เกียร์ได้แม่นขึ้น เพราะมันจะเป็นเส้นวิ่งเขียวเหลืองส้มแดงแล้วก็กระพริบแล้วก็กด shift ปึ้ง สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันขัดใจด้วยความเป็นเกียร์แปด Speed Tiptronic ซึ่งมันดีนะแต่ว่าทุกครั้งนะครับที่ผมจะ downshift หรือ upshift ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความ delay อยู่แบบนิดเดียวจริงๆครับมันทำให้รู้สึกว่าการเปลี่ยนเกียร์มันยังไม่คมมากพอ แต่อย่างว่านะครับถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้สมัยเสี่ยไบร์ทเนี่ยใช้ rs5 Gen ก่อนโอ้เสียงแบบ เรียกว่าขวัญใจเพื่อนข้างบ้านกับขวัญใจเพื่อนๆในมหาลัยนะครับ downshift ที่ปึ้งตึกสั่นนะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเทอร์โบแล้ว performance ดีขึ้นเยอะมากๆ ลองดู G meter นะโอ้โหแรง G อยู่ที่ หนึ่ง G เลยนะครับ ดูว่าเราจะทำ สอง G ได้ไหมครับ ล้อเล่นนะครับทำไม่ได้ พร้อมแล้วไปครับ โอ้โห shift ครับ เอ่อลงสะพานเบรกครับ <laughs> เอาละเพื่อนๆ เมื่อกี้พูดถึงเสี่ยไบร์ทใช่ไหมครับ เดี๋ยวเสี่ยไบร์ทแวะมาพอดีนะ เดี๋ยวเราจะลองให้เสี่ยไบร์ทขับกันเบาๆนะเพราะผมว่าผมสงสารรถจริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสี่ยไบร์ทจะว่ายังไงบ้างครับ ไปดูกัน นี่ สวัสดีครับผมต้อนรับเสี่ยไบร์ทคนเดิมเพิ่มเติมคือโสดนะครับ
สวัสดีครับ ไม่โสดนะครับ
อ๋อไม่โสดนะไม่โสด คุณเนี่ยใช้ rs5 มาก่อน
ที่เป็นตัว minor change แล้ว
ตอนนั้นเป็นเครื่อง เอ็น เอ เนาะ
วี แปด สี่จุดสอง ลิตร
เสียงเร้าใจนะสมัยนั้น
โหลั่นมาก
ต้องถามว่าทำไมถึงชอบ rs5 ดีกว่า
คือที่ชอบ rs5 ตรงที่ว่ามันดูเป็นแบบคูเป้ธรรมดา แต่ว่าเป็นรถที่แรงเทียบกับซุปเปอร์คาร์ได้เลย
ระบบ Quattro ของ Audi นี่ถือว่าดีมาก
ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นระบบขับสี่ที่ดีที่สุดในโลกแล้ว เพราะว่าถูก develop ไปใช้กับทาง Lamborghini ด้วย
นี่นะครับ เป็น big fan สำหรับ Audi พูดถึง rs5 เนี่ยมันก็เป็นรถแบบ performance สำหรับขับได้ทุกวันนะนะ คือเรียกว่าเข้ากลุ่มซุปเปอร์คาร์สบายนะ เอาจริงๆ
ใช่ครับ
โอ้ ถูกใจไหมครับ ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับ
เฮ้ย รู้ราคายัง
ห้าจุดเก้าใช่ไหม
เออห้าล้านเก้า
สมัยที่ผมซื้อนี่ราคาเกือบสิบล้าน
คุ้มค่าไหมครับ
ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย ข้อเสียอย่างเดียวก็คือนั่งหลังอาจจะลำบากนิดนึง
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครเห็นว่าเสี่ยไบร์ทเนี่ยเหมาะสมกับคันนี้นะครับ ควรจะจัดเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ ก็มาเม้นต์กันนะครับ เดี๋ยวเสี่ยไบร์ทจัดให้
ต้องส่งเงินมาด้วยนะครับนอกจากนั้น
<laughs> โอเค โอเค บ๊ายบาย คือโอเคล่ะ มันไม่ได้เป็นรถที่แบบแรงขนาดซุปเปอร์คาร์แต่มันเป็นรถที่ความแรงทั้งหมดที่เขามีมาให้เราใช้ได้หมด ไม่ต้องเป็นนักแข่งที่จะเค้นสมรรถนะมันออกมาขนาดนั้นนะสัมภาษณ์คนนั่งบ้างดีกว่าเป็นไงครับพิชชี่นุ่มนวลนะครับนุ่มนวลพูดถึง rs5 คันนี้นะครับผู้หญิงหรือสาวๆเนี่ยก็สามารถขับได้นะเพราะมันขับง่ายมาก แต่จะว่าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อัดใน track มานานๆ หรือว่าขับทางไกลยาวๆ เราไม่มั่นใจว่าอุณหภูมิของเหลวและเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในจุดที่พร้อมไหมเราเนี่ยสามารถดูได้ อาร์ เอส Monitor ทั้งน้ำมันเครื่องระบบหล่อเย็นแล้วก็ น้ำมันเกียร์สีเขียวหมดแต่ถ้าขึ้นสีเหลือง hot เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะต้องเริ่มช้าลงอย่าขับให้ถึงสีแดงเลยเพื่อนแต่ผมเข้าใจนะว่ารถมันเล้าอ่ะขับฉันเถอะกดฉันเถอะอย่างเงี้ยครับทุกคนก็สรุปง่ายๆสำหรับการขับขี่แบบ performance ดูหน้าผมแล้วกัน <laughs> การใช้งานในชีวิตจริงโดยทั่วไปเขาเปลี่ยน character ของรถเขานุ่มนวลคันเร่งเนี่ยกดไปไม่ได้ตอบสนองจี๊ดจ๊าดอะไรขับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เงียบมาก relax นะครับได้ยินเสียงคลื่นกระทบหาดทรายไม่ใช่นะแต่แน่นอนนะเพื่อนๆรถทุกคันนะครับไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับถึงเขาจะหล่อเท่ขับสนุกอะไรต่างๆเขาก็มีข้อเสียเหมือนกันครับฉะนั้นไปดูสามสิ่งที่ผมไม่ชอบกันครับ เรามาดู สาม สิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับเจ้ารถคันนี้กันครับ หนึ่ง ช่องดูดลมดักอากาศไม่ได้ดูดลมจริงๆนะครับแต่ว่าตกแต่งมาเพื่อความสวยงามเช่นข้างหน้าข้างไฟหน้าหลังข้างไฟท้ายและด้านข้าง สอง ครับปกติแล้วเนี่ยในตระกูล RS ทั้งหลายเนี่ยเราจะภาคภูมิใจกับระบบ Quattro ของเขาและระบบ Quattro ปกติจะสกรีนตรงกันชนหน้าให้เพื่อนๆเดินมาดูแล้วแบบฮู้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว สาม ครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยไม่เร้าใจเท่าตัวก่อนแต่ก็นั่นเป็นผลมาจากกฎหมายควบคุมมลภาวะและเสียงแต่ไม่เป็นไรครับมาดูสามสิ่งที่ผมชอบกันครับหนึ่งครับระบบ Quattro ของเขายังคงความฉลาดและความเทพอยู่ในการขับขี่ปกติครับจะส่งกำลังไปที่ล้อหลัง หกสิบ ล้อหน้า สี่สิบ แต่ในบางช่วงบางจังหวะนะครับที่คอมพิวเตอร์จับได้ว่าล้อไหนเนี่ยหมุนฟรีอยู่ส่งกำลังไม่ลงพื้นนะครับเขาสามารถย้ายกำลังเนี่ยไปที่หน้าได้ถึง เจ็ดสิบ และหลังได้สูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองครับระบบเบรกที่ชาญฉลาดมากๆของเจ้า Audi RS ห้า มีคอมพิวเตอร์ควบคุมอยู่เวลาเราเข้าโค้งหรือ turn ในโค้งที่แคบๆล้อด้านในเนี่ยจะถูกจับให้หมุนช้ากว่าล้อด้านนอกส่งผลให้เวลาเราเข้าโค้งแคบๆหรือหักเลี้ยวเร็วๆเนี่ยมันจะทำให้การเข้าโค้งเราคมมากขึ้นเยอะเลยสุดท้ายนะเสียงเปลี่ยนเกียร์คู่บ้านคู่เมืองของ Audi เนี่ยเป็นอะไรที่ฝังใจผมมาตั้งแต่เด็กและในเจ้า RS ห้า คันนี้เขาก็ยังมีอยู่
เสียงเป็นยังไงครับ
แอนพรุดแอนพรุด เวลาเราได้ยินรู้เลยนะครับว่าเจ้านี่คือ Audi
But then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be.
ผมบอกได้เลยนะครับว่าเจ้า Audi RS ห้า คันนี้ครับมันคือรถ Everyday High Performance ของจริงไปได้ทุกสภาวะถนนฝนตกหนักอะไรก็ตามเนี่ยหรือวันไหนก็ตามที่เพื่อนๆอยากจะออกต่างจังหวัดไปขับกับกลุ่มซุปเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยถึงหน้าตาเขาจะเป็นรถบ้านๆธรรมดาแต่หัวใจของเขาเนี่ยยกมาจากมอเตอร์สปอร์ตสนามแข่งอย่างแท้จริงครับผมว่า RS ห้า เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะครับสาวก Audi เนี่ยน่าชื่นชอบกันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจกับเจ้าน้อง Audi คันนี้เอาตรงๆนะราคาเขาทำได้ดีจริงๆและถ้าใครอยากได้อยากครอบครองนะไม่ต้องห่วงเรื่องศูนย์บริการหรือว่าการดูแลหลังการขายแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า Audi จัดให้ใน warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรรวมถึงรถสไลด์เนี่ยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มระยะเวลา ห้า ปีเหมือนกันครับผมโอ้โห คุ้มค่าจริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากทดลองขับหรืออยากไปดูคันจริงเนี่ยก็ติดต่อเข้าไปที่ Audi Thailand ได้ที่ข้อมูลติดต่อตรงนี้นะครับผมและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามดูคลิป แล้วก็ขอบคุณ Audi Thailand ที่ส่งรถมาให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ